สวัสดีครับ Happy Sompong รับสร้างโกดังโรงงานและคลังสินค้าครับ หลังจากที่เหล็กไวแฟรงค์มาส่งให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปทำการตรวจเหล็กกันครับผม
เหล็กที่เรานำมาใช้นี้จะเป็นเหล็กของบริษัท เอส วาย เอส Steel นะครับ มีขนาดอยู่ที่ สามร้อยคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลครับ เอวของเหล็กอยู่ที่ หกจุดห้า มิล ส่วนปีกจะมีความหนาอยู่ที่ เก้า มิลครับผม ขนาดเสาต้นนี้มีขนาดยาว เก้า เมตรครับ ส่วน เอส เอส สี่ร้อย นี่ก็คือเกรดของเหล็กครับผม ส่วนที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือการตัดแผ่นเพจด้วยเครื่อง Plasma ซี เอ็น ซี ครับผม ทีมงานเรากำลังตั้งเครื่องอยู่ครับ หลังจากที่เราตัดแผ่นเพจเจาะรูเรียบร้อยแล้ว ทีมงานเราก็จะนำหินเจียมาเก็บรายละเอียดอีกรอบนึงครับ ก่อนที่จะไปทำการวัดและเชื่อมติดกับเสาครับผม ทีมงานเราได้ทำการวัดและเชื่อมแต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็เป็นการวัดตัดหัวเสาครับผม เพื่อใส่เพจจั่วครับและตอนนี้ทีมงานเราก็ได้เชื่อมแต้มเพจหัวเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนฉากที่เห็นยื่นออกมานี้จะเป็นฉากรับจั่วครับผม สังเกตดูครับ ถ้าเป็นเพจตีนเสาที่เสียบเข้ากับเจโบจะมีขนาดใหญ่และกว้างกว่าครับ ส่วนเพจหัวเสาจะพอดีกับเสาครับผมหลังจากเชื่อมเสร็จแล้วเราก็จะได้ทำการทาสีรองพื้นครับ นี่เลยครับ